ครับสวัสดีครับ มิตรรักนักบิดคนรักสองล้อ ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง M/บ้านนอกนะครับ นี้ก็ เลิกงานแล้วกำลังจะ กลับบ้านนะฮะ กำลังจะกลับบ้าน เดินทางกลับนะครับ มาพร้อมกับ ฟ้าของความมืดเลยเหมือนฝนจะมานะครับ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะฮะ เพื่อนที่เข้ามาชม หลังจากไม่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้พอดีมีภารกิจหลายๆอย่างนะฮะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปอะไรลงหลาย เป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์นะ ไม่มีเวลาลงคลิปเลยแล้วก็ นี่ ผมจะพาเพื่อนๆไปพบไปเจอกับอะไรบนเส้นทางการเดินทางของผมวันนี้นะครับก็ เราไปชมพร้อมๆกันครับผมไปกันเลย ฟ้ามืดเลย ขับรถนี้ฟ้าก็ถึงซวยไปด้วยนี่หว่า โอ้ย อยู่ที่เดียวนี่แหละ มันจะติดอะไรนักหนา อ๋อ ครับผมก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับ ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่ก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี นะครับ